สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim Review ครับ สำหรับวันนี้นะผมจะมารีวิวการซื้อสลากออนไลน์ 80 บาท ผ่านแอปเป๋าตังกันนะครับ อันดับแรกนะเราก็จะต้องเติมเงินเข้า G Wallet ซะก่อนนะครับ เพื่อนๆจะซื้อกี่ใบก็เติมเงินเข้าไปตามนั้นได้เลยครับ พอเรามีเงินแล้วนะ เราก็กดออกมาหน้าแรกครับ แล้วก็เลื่อนหานะตรงคำว่าซื้อสลากดิจิทัล 80 บาทตรงนี้ครับ พอเพื่อนๆกดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราติ๊กนะ กดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ จากนั้นก็กดตกลงครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้นะเราลองมาค้นหาเลข 3 ตัวตามที่เราต้องการกันครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่า สำหรับใครนะอยากได้ตัวเลขกี่ตัวเนี่ยก็กดเข้าไปตามนั้นได้เลยนะครับ อย่างผมนะอยากได้เลข 6 ตัว ผมก็พิมพ์ไปทั้ง 6 ตัว เขาก็จะแสดงว่ามี 2 เจ้าให้เลือกแบบนี้ครับ จากนั้นก็กดเลือกเพื่อนๆอยากได้กี่ใบนะก็กดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากได้เลขอื่นๆอีกก็สามารถกดย้อนตรงนี้ได้เลยเหมือนกันครับ พอเพื่อนๆเลือกครบแล้วก็กดตรวจสอบสลาก มันก็จะขึ้นมาว่านะเราเลือกซื้อไปกี่ใบ ยอดที่จะต้องจ่ายทั้งหมดกี่บาท และที่สำคัญนะครับ เราเนี่ยจะต้องรีบจ่ายเงินภายในเวลาที่เขากำหนดครับ ไม่อย่างนั้นนะสลากที่เราเลือกมันก็จะหายไปครับ พอเรากดชำระเงินเสร็จแล้วนะ ใส่รหัสเป๋าตังให้เรียบร้อย เขาก็จะขึ้นหน้าซื้อสลากดิจิทัลสำเร็จมาแบบนี้ครับ ทีนี้พอเราอยากรู้ว่าเราซื้อเลขอะไรไปบ้าง เราก็กดดูตรงสลากของฉัน กดตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าใครนะที่ออกจากแอปเป๋าตังไปแล้ว แล้วอยากกลับเข้ามาดูนะว่าเราซื้อเลขอะไรไปบ้างเนี่ย ก็สามารถเข้าแอปเป๋าตัง กดตรงซื้อสลากดิจิทัล 80 บาท และก็เข้าไปกดตรงสลากของฉันตรงนี้เลยครับ ถ้าใครจะซื้อเลขเพิ่มนะ ก็กดตรงหน้าหลักตรงนี้ครับ และถ้าใครที่ถูกรางวัล เราจะต้องผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อถอนเงิน และเขานะก็จะหักค่าธรรมเนียม 1% และก็ค่าอากรสแตมป์อีก 0.5% หรือจะเอาหลักฐานนะไปขึ้นเงินที่กองสลากก็ได้นะครับ ถ้าแบบนั้นนะจะถูกหักเพียงแค่อากรสแตมป์ 0.5% เท่านั้นครับ สำหรับใครนะที่อยากซื้อสลากราคามาตรฐานราคา 80 บาท ก็ซื้อตามที่ผมบอกไปได้เลยนะครับ เขาจะขายตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนไปถึง 5 ทุ่มของทุกวัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ